สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินก็นำเลขปู่นะคะ ปู่สามแปดนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เน้นบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ อ่าสำหรับงวดนี้นะคะ ปู่มั่นใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าปู่นะคะจัดหนักนะคะ แอดมินเอก็เลยเอามาฝากแฟน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ อ่าสำหรับเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ก็ให้มาทั้งหมดสามชุดนะคะ เลขบนนะคะ แล้วก็ เลขล่างนะคะมีห้าชุดนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าปู่นะคะจัดเลขไหนหนักที่สุดนะคะ อ่าดูคลิปขอให้ดูให้จบนะคะ จะมีเลขนะคะที่ปู่บอกกับแอดมินมานะคะว่า มีเลขเด็กนะคะ บอกสามตัวสองตัวนะคะ ก็ ลองอาดูให้จบนะคะ อ่าสำหรับเลขปู่นะคะสามตัวนะคะมี ห้าสองเจ็ด ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสามนะคะ สองตัวนะคะสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามนะคะ สามตัวนะคะจัดหนักอยู่ที่ห้าเจ็ดสองนะคะสองตัวนะคะจัดหนักอยู่ที่สองเจ็ดนะคะ ล่างนะคะปูให้มาสามศูนย์สามหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับเลขที่ปู่นะคะจัดหนักนะคะ แล้วก็ซื้อไว้นะคะบอกให้ลูกสาวนะคะ อันนี้เป็นเลขที่ปู่ชอบส่วนตัวนะคะก็คือห้าศูนย์นะคะ บอกเลยนะคะว่าปู่จัดหนักนะคะ ปู่บอกว่าถ้าห้าศูนย์ไม่มานะคะ ก็จะมาหนึ่งหกนะคะ ล่างนะคะ ปู่บอกว่าถ้าห้าศูนย์ไม่มานะคะ จะมาหนึ่งหกนะคะ อันนี้คือที่ ปู่บอกกับแอดมินนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขปู่สามแปดเนาะแอดมินก็ไม่ได้เอาเลขปู่สามแปดมาลงนานแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้เอามาลงนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ปู่บอกว่า สำหรับงวดนี้มั่นใจนะคะ เข้าบนเน้นอ่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ อ่าสำหรับทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะ เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ อ่าสนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ กันลืมไว้แล้วก็ สำหรับตัวเลขนะคะ ก็เป็นเลขแค่คำนวณนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ ลองพิจารณาดูนะคะว่า ตัวเลขนะคะตรงกับใจหรือเปล่านะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าถูกใจหรือตรงกับใจนะคะ ก็จัดนะคะ ถ้าไม่ถูกใจไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านกันได้เลยนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับตัวเลขเนาะ ให้เราเลือกนะคะ เลือกเอาเลขที่เราชอบนะคะ แล้วก็ สำหรับเลขเด็กนะคะที่มาทำบุญกับแม่เขานะคะ แล้วก็บอกกับปู่นะคะ ก็มี ศูนย์แปดสาม กับ ห้าสาม นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ บนเม็ดเดียวนะคะ ล่างเม็ดเดียวนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ อาสำหรับสามตัวเนาะเลขที่เด็กบอกนะคะ ก็อย่าลืมตัดซื้อด้วยนะคะ ถ้าไปอ่าไปเทียบกับเลขปู่นะคะ ถ้าจัดเป็นสองตัวเนาะก็มี ศูนย์สาม อ่าศูนย์แปด อะไรประมาณนี้เนาะก็ตรงกับเลขปู่อยู่นะคะ แอดมินเอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปังๆโชคดีค่ะ